กูพาแม่ไปดูด้วยเรื่องนี้
คุณพาแม่ไปดูเหรอ
ใช่กูพาแม่ไปดูตั้งแต่ซูเปอร์แมนแล้วช่วงนี้กูไปดูอะไรแม่ก็ไปดูด้วยหมดเลยไง
จริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยน้องชายผมอ่ะไม่อยากไปดูด้วยความที่ช่วงนี้หนัง
อืม
marvel มันโดนเสียงลบเยอะตามข่าวอะไรเนี้ยมันก็จะมีแบบหนัง woke ของมันใช่ไหมไอ Ironheart มันอ่ะก่อนหน้านี้มันมีแบบว่าผู้กำกับไอ้เควินไฟกีวะอ๋อเขาเป็นหัวหอกแล้วเออเออหัวหอก
มันเขาเป็นหัวหอกตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
มันประกาศว่ามันจะ woke ไปเรื่อยๆผมว่าอ๋อเคยหนังเหี้ย
ก่อนหน้าเนี้ยช่วงที่กระแส woke แรงๆอะเขาก็มีมาพูดนะเว้ยบอกว่าเออมันมีช่วงที่หนังมันเหี้ยเยอะอะเขาก็พูดว่าแบบเดี๋ยวเราจะลด
เออ
woke แล้วนะเน้นเล่าเรื่องให้ดีขึ้นแล้วก็ลดการสื่อประเด็นต่างๆที่เนี้ยแอบแฝงอะไรเงี้ยเออเขาพูดอย่างงี้นะแต่พอมาล่าสุดนี้เอกเสือกพูดแบบเออเดี๋ยวเราจะคงเอกลักษณ์การ
เออ
woke ไปเรื่อยๆครับเออกูก็งงอะไรของมึงก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เอ้ย ผมเห็นตัวอย่างแล้วผมชอบแบบว่าความเรโทรของหนังอะไรเนี่ยเออลองเปิดใจดูก็ได้แล้วผมก็ลากน้องผมไปดูกลายเป็นชอบเหมือนกันเออแล้วคุณชอบอะไรบ้างกันอ่ะ
ผมชอบซูเปอร์แมนมากกว่า อ่ะเริ่มเรื่องมาเลยมา
มันเริ่มด้วยว่าแบบไอ้พวกเนี้ยมันเป็นฮีโร่ที่มีชื่อเสียงมาแล้วประมาณหลายปีแล้วป่ะมันจะไม่ได้เล่าต้นกำเนิดอะไรขนาดนั้นก็เล่าผ่านแบบพิธีกรที่มันพูดว่าไอ้พวกนี้มันเป็นสี่คนที่ไปอวกาศป่ะถูกรับเลือกไปอวกาศใช่ไหมมันไม่แน่ใจว่าตีความใหม่ไหมไอ้ Fantastic Four ที่แบบว่าเป็นหนังภาคก่อนๆอะไรแบบนี้เนาะเออหรือ comic ก็ตามอะไรแบบนี้ปกติรัฐบาลอ่ะมันจะปิดโครงการก่อน
อ๋อไอ้เหี้ยพวกนี้ก็เลยแอบลักลอบขึ้นไปกันเองเหรอไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็แบบเอออันนี้แอบตีความใหม่
มันก็จะมีพวกสรุปแบบว่าสรุปตัวลงตัวร้ายอะไรเงี้ยเออมวลประเด็นตรงนั้นเขาจะบอกว่า Fantastic Four อะเป็นฮีโร่กลุ่มเดียวของโลกนะโลกนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นจักรวาลแยก
เออ ใช่ใช่ใช่ มันใช้คำว่าฮีโร่ทั้งโลกมีดีแค่นั้นอ่ะสี่คน
แล้วมันก็จะแบบว่าโชว์ตัวร้ายประปรายบ้างมี Mole Man อะไรเงี้ย
ไอโมเมนต์นี่ไม่รู้ comic เป็นไงนะแต่ว่าไอ้เหี้ยอันนี้แม่งได้เป็นเจ้าเมืองเฉยเลยงง <laughs> มันเป็นตัวร้ายแบบปลายแถวเว้ยแบบเกรดบีเลยอ่ะแบบไม่มีใครไม่ค่อยมีคนพูดถึงอ่ะผมเคยเห็นในการ์ตูนแบบตอนเด็กอ่ะ Hero Squad อ่ะไอ้เหี้ยแม่งตัวร้ายกิ๊กก๊อกอ่ะปัญญาอ่อนชิบหายเลยไอ้เหี้ยอันนี้มาถึงแม่งเป็นเจ้าเมืองอ่ะก็เลยแอบว้าวอยู่ว่าโอ้โหไอ้เหี้ยมึงมาไกลได้ไงขนาดนี้วะ
เขาก็จะพูดถึงเรื่องครอบครัวของ Fantastic Four วันๆเขาเป็นอยู่ยังไงใช้ชีวิตยังไงเออเขาก็ดูมีความสุขกันดีนะ
มันคือครอบครัวแบบปกติเลยเว้ย เวลามีอะไรก็ไปคุยกันที่โต๊ะอาหารแบบนั้นไม่มีช่วงนี้แหละ เปิดมาแบบว่าลิชาร์ดมันกำลังหาของทีนี้ก็หาไปหามาหาไม่เจอ ซูมันก็จะพยายามบอกว่าถ้าคุณหาไม่เจอเดี๋ยวฉันไปหาให้อะไรนะแม่งเป็นแบบเออแม่รีโมทอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนั้นแหละลูกแล้วก็บอกไม่เห็นมีเลยแล้วก็บอกแล้วแม่ก็จะเดินมาหาให้เจอไอ้เหี้ย
มันก็ไม่ได้มาแบบมาธรรมดา มันเอาที่ตรวจครรภ์มาด้วย
ที่ตรวจโควิด
ไอ้เหี้ยที่ตรวจโควิดนะ
บอกว่าติดโควิดนะ
จริงๆซูสตอเป็นโควิด
เออ ไอ้เหี้ย Fantastic Four ทั้งบ้านอะติดกันหมดแล้วก็เรียบร้อย
เออโอ้นี่ไงมันมีระบบล็อกดาวน์ไว้นี่
แล้วทีนี้เขาก็ได้ลูกกันไงเขาบอกว่าเขาลองมาหลายครั้งแล้วไม่ติดครั้งนี้ติด
เออ เออแปลกๆนะเนี่ยลูกไอโมแมนเปล่า
เออไอ้เหี้ยไอ้โมแมนนี่แม่งเหมือนจะ NTR เลยไอ้เหี้ย
เออด้วยความที่ Invisible Woman อ่ะมันเป็นคนที่แบบว่าผู้หญิง stereotype อ่ะผู้ชายอ่ะอยากได้เป็นเมียอย่างนั้นอ่ะ
แบบ Sue Storm มันคือทูตประชาสัมพันธ์เหรอมันจะชอบไปอยู่ในฝ่ายของแบบการเชื่อมสัมพันธ์อะไรเงี้ย
สัมพันธ์ประเทศใช่ไหม
เออเออประมาณนั้นกูก็เลยนึกว่าแบบเออมันเป็นคนคุยดีอะไรเงี้ยอ๋อมัน type อย่างนั้นเหรอ
ใช้เสน่ห์ยั่วยวนนะ
แต่ก็สวยจริงนะเว้ยสำหรับกูนะมันสวยที่สุดใน Sue ทุกภาคแล้วมันก็ daily life กันไปเหี้ยชีวิตประจำวัน
เออ Silver Surfer เป็นผู้หญิง
ให้แม่ง Reed แม่งส่งจอห์นนี่ไปก่อนเลยให้แม่งจอห์นนี่ไป
เออ เออได้ครับเฮียจอนี่แม่งแบบพากย์ไทยดีนะผมชอบ
เจอกันที่ Times Square เหี้ยแม่งแล้วเขาก็พูดอะไรวะ
มันยังไม่รู้หรอกว่ามันแปลว่าอะไรมันจะพูดเป็นภาษาไทยอีกทีก็บอกว่าข้ามาเพื่อส่งสารให้กับผู้ยิ่งใหญ่นามนั้นคือกาแล็กตัสก็
ไอ้เหี้ยโลกมึงกำลังจะถูกกินในอีกไม่นานจะใช้ชีวิตที่มีอยู่มีอะไรจะพูดก็พูดไปเขาหวังดีด้วยนะ
เออ ไอเขาเป็นคนดีไง Silver Surfer เขาเป็นคนดีเออ
ไม่ใช่แหละเขาแค่มาแจ้งให้ทราบ
เขาแค่มาแจ้งให้ทราบแต่ไม่ได้ถามคือด้วยความที่แบบ setting โลกอะใช่ไหมมันเป็นแบบ setting อารมณ์แบบว่า futuristic ของคนสมัยก่อนอะถ้าเป็นเทคโนโลยีมันจะต้องมีรถบินได้อะไรแบบนั้นอะแล้วดูทรงก็คือน่าจะไม่เคยมีเอเลี่ยนมาก่อนไอ้ Human Torch มาถาม Reed ว่าเอ้ยไอ้เรื่องชุดใหม่เนี่ยเมื่อไหร่จะทำอะไรนะมันเป็นชุดอวกาศ Reed มันปัดตกทุกรอบไงแต่รอบนี้เหมือนจะต้องทำละเพราะว่ากาแล็กตัสมันเป็นภัยจากนอกโลกไงมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างพวกเราจะปลอดภัยใช่ไหมใช่พวกเราจะทำอะไรสักอย่างให้มันดีที่สุดอะไรของมันอะ comfort คนบนโลกให้แบบมึงมีพวกกูสี่คนเลย
กูเก่งสุดในโลกแล้วอะแต่ลืมไปว่ากูไปสู้นอกโลก
นักข่าวมันก็จะพูดประมาณว่าเราจะได้ยินข่าวดีจากพวกเขาเพราะว่าโลกของเราอ่ะมีดีแค่นี้จริงๆ <laughs> แบบมันพูดแบบนี้เลยนะเว้ยมันพูดประมาณเนี้ยคือมันบอกเลยว่าโลกเนี้ยมีแค่พวกมึงสี่คนอ่ะที่เก่งที่สุดในโลกอ่ะไอ้สัตว์จักรวาลหลักไม่มีแบบว่าไอ้ Scarlet Witch อย่างนั้นโกงชิบหายไอ้เหี้ยโลกนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย <laughs> มีแต่ไอ้โมแมนกับไอ้เนี่ย
เออ Reed กับ Sue เขากังวลไงว่าเออลูกของเขาจะปกติไหมเพราะว่าพ่อแม่แม่งมีพลังเหี้ยแล้วลูกจะออกมาเป็นไงวะเออ
เฮ้ยปกติสแกนแรกๆอ่ะปกติเลย
ไม่สแกนหลังๆก็ยังปกติไอ้เหี้ยแม่งไม่เจออะไร warp กัน
ก็ warp มันมาได้มันคือดาวที่เพิ่งกินไปเลยก็สัญญาณก็ปกตินะสักพักไอ้เหี้ยมีเครื่องเหี้ยอะไรไม่รู้แม่งใหญ่กว่าดาวอยู่ดูดดาวเข้าไปนึกออกปะคือตอนแรกอ่ะมันไม่เชื่อเว้ยว่ากาแล็กตัสอ่ะอุ้ยมึงเขมือบดวงดาวมึงกินแดกไงวะมึงคงอ้าปากกินเข้าไปหรอมั้งเหี้ยพอมาเห็นโอ้โห
ตอนนี้ก็เริ่มหวั่นๆกันแล้วไงแต่ก็ต้องไปก่อนไอ้เหี้ยมาถึงนี่แล้วอะ
ก็สละ
ไหนลองไปดูสักหน่อยสิ
เฮ้ยไอ้เดอะติงก็บอกเฮ้ยแฟนนายมาแล้วหรือเปล่า <laughs> จอห์นนี่ทะลุเข้ามาในยานได้แบบง่ายๆเลย
เออเหี้ยมันทะลุได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะ
คิดว่าใช่เพราะว่ามันเป็นพลังระดับ
เพราะอะไร
cosmic ไง
ตอนแรกเขาก็ขยันถามมาก่อนแบบชวนคุยอะไรเงี้ยเอ๊ะคำนั้นที่คุณพูดมันแปลว่าอะไรเหรอภาษาบ้านคุณน่ะมันแปลว่าบลาๆๆด้วยรักและ fuck you อะไรสักอย่าง
<laughs> รักแล้ว fuck you ไม่มันแบบประมาณว่าไอ้ขอให้โชคดีกับคนที่รักอะไรแบบนั้น
แล้วก่อนจะกลับอะแม่งก็ถามประโยคสุดท้ายไอ้เหี้ยตัวคุณติดกับบอร์ดหรือเปล่ามันเป็นส่วนเดียวกันไหมเหี้ยแล้วแม่งเบือนหน้าหนีเลยไอ้เหี้ยกูขี้เกียจตอบไอ้สัส
มันเป็นโดมใหญ่ๆเลยเว้ยโดมแบบใหญ่ๆเลยนะใหญ่กว่าดาวอ่ะไอ้พวกนี้ไหนอะกาแล็กตัสอะหน้าตาเป็นอย่างงี้เหรอ <laughs> อะไรแบบนี้ไอ้เหี้ยแม่งลืมตามาตามีแสงบูมตัวแม่งอย่างใหญ่
เหี้ย ใหญ่
น่า
มากๆ
ใหญ่มากๆโอ้ยเหี้ยไอ้พวกเหี้ยนี่ก็หวั่นละ
แล้วกูงงแบบตามันมี2โหมดด้วยนะแบบตาเรืองแสงแบบกับตาคนจริงๆคืออะไรมันเป็นแบบ
ไอ้เหี้ย ไอ้นั่นไงเขา
เป็นเลนส์หรือไงหรือยังไง
ไม่ไอเขาเรียกว่าตาเอาจริงเปิดโซน
<laughs> เออตาเอาจริงไง
<laughs> เอ้า คุณไม่เคยดูเหรอไอ้คุณลูโกะอะไอ้เหี้ยตาเอาจริงไงเปิดโซนเนี่ย
เออๆ มัน
<laughs> มันบอกตัวเองเลยนะเว้ยกาแล็กตัสมันอยู่มาล้านปีอะเทคโนโลยีมันต้องแบบไปไกลมากๆพอไอ้พวกเหี้ยนี่มาแม่งเทคโนโลยีคน90อะแบบคน
มึงคิดว่ามึงล้ำแล้วอะไอ้เหี้ยแต่แบบว่าแม่งล้ำกว่า
เออ เหี้ยมึงจะสู้ไงวะ
เล่า lore ของมันไอ้เชี่ยกูอยากใหญ่อะไม่ตอนแรกเขาอาจจะอยากใหญ่แค่บางส่วน
ไอ้เหี้ย
ไปๆมาๆเขาใหญ่ทุกส่วน
ใหญ่ ใหญ่ไอ้หำอย่างเงี้ย
เฮ้ย พัฒนาวิจัยน้ำมันจิ้งเหลนนี่มาเพื่อให้หำผมใหญ่ไปๆมาๆผมใหญ่ทั้งตัว ก็หิวไม่หยุดเลย
เออหิวไม่หยุดเลยกินไปเรื่อยเลยตอนเนี้ย
แล้วเขาก็คุยกันไงคุณผมรู้ว่าคุณจะมาที่โลกแต่ว่าอย่ากินดาวผมได้ไหมไอ้เหี้ยแล้วบอก
ได้ได้ได้ ไม่กินก็ได้
แล้วมึงจะเอาอะไรมาแลกแม่งก็สแกนๆไปอืออ้าวมีเด็กนี่ไอ้เหี้ยเด็กนั่นไม่ธรรมดาไม่ๆๆๆเขาก็แค่เด็กธรรมดาอย่าสนใจเลยคุณต้องสนใจด้วยอืมเด็กนั่นมันไม่ธรรมดามันแอบซ่อนพลังไว้ไอ้เหี้ยแม่งเด็กแอบซ่อนพลังด้วย
อยากได้เด็ก เออ
ได้ไงไม่บอกไอ้เหี้ยเด็กไม่อยากให้รู้
เหี้ย เออเด็กเด็กมันพูดประมาณว่าเด็กไม่อยากให้รู้อ่ะไอ้เหี้ย
แล้ว Galactus แม่งก็ทำเหี้ยอะไรสักอย่างเหมือนแบบอะไรบังคับคลอดเหรอไซโคใส่ Susan Storm แล้วแบบ
เออไม่
ซูปวดท้องเลยอ้อ
ไอ้เหี้ยมันเหมือนแบบเร่งเร่งปฏิกิริยาคลอดอ่ะไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยทำได้ยังไงวะ
ซูแม่งจะคลอดแล้วไอ้เหี้ยทุกคนถอยเลยแล้วทีนี้แม่งก็มีการปะทะกันเล็กน้อยนั่นแหละแล้วเขาก็บินกลับบ้านมา
มันก็หลุดมาได้แหละ เออกลับบ้านกลับบ้าน
เออ
ง่ายอยู่วะ <laughs> ผมรู้สึกว่าผมลืมง่ายมากๆอ่ะเรื่องเนี้ยมันไม่เหมือนแบบเรื่องอื่น
แล้ว เรื่องมันจืดมากเลยไอ้เหี้ยเรื่องมันไม่ค่อยมีประเด็นอะไรเท่าไร
เออ มันก็เคลียร์ตรงนี้ได้อะเออมันก็เข้าไปนั่งเครียดต่อว่ากูจะชนะยังไง
พูดถึงไอ้เครื่องย้ายไข่ของมันตอนแรกที่มันวิจัยกันอยู่นั่นแหละ
ใช่ใช่
แล้วก็บอกว่าถ้าเราห้าม Galactus ไม่ให้มากินโลกได้เราก็แค่ย้ายโลกหนีออกไป <chuckles> มันก็จะได้ marker มาเสียเที่ยว
อาจจะหลบได้ประมาณ10 ล้านปีอะไรเนี้ยอันนี้คือ plot hole นะเว้ยรู้ไหมมันไม่รู้ไงว่าจะย้ายไปไหนมันบอกว่าจะย้ายไปก่อนใช่ไหมถ้าไม่มีดวงจันทร์ทำไงแล้วไม่มีพระอาทิตย์ทำไง
ก็ไม่ได้คำนวณที่ไว้แล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่มันบอกว่าย้ายย้ายไปก่อนย้ายไปก่อน
ว่าแบบ มันควรมีระบบ ก็นั่นแหละก็ย้ายๆไปก่อนไงเอาให้มันพ้น Galactus ก่อนแล้วก็ค่อยแบบค่อยพอเสร็จแล้วค่อยหาระบบสุริยะใหม่
ไอ้เหี้ย มึงน้ำขึ้นน้ำลงนะเว้ยสึนามิโลกอ่ะ
ไอ้เชี่ยว่ะ
เออไม่มีเช้าไม่มีเย็นอ่ะ
แม่งหายนะเท่ากันเลยนี่หว่า
เออ เออหายนะเท่ากันอะความคิดของชายที่ฉลาดที่สุดในโลกแก้ผ้าเอาหน้ารอดอ่ะเหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยแก้ผ้านั่นเหรอ
เชี่ยลืมไปเถอะ plot hole มันก็ plot hole เว้ยเขาคิดไปแล้ว
เออ plot hole ก็ plot hole
เออมันไม่เหมือนในตัวที่แล้วหรอกที่บอกว่าแบ็คโบนะพูดดังนะบอกไว้ก่อน
<chuckles> เหี้ยโคตรโง่เลยไอ้สัส
เขาเรียกว่าอะไรลายกลุ่มอะลายลงเลยแบบมันต้องทำไอ้เสาเฮียเนี่ย120อันอะอันใหญ่อะแล้วทำทั่วประเทศอะ
รัศมีไม่พอไงเราต้องทำให้มันเชื่อมๆๆๆกันทั้งโลกอะให้มันเหมือนครอบโลกไว้อะแล้วเราก็จะย้ายไปกันทีเดียวนั่นแหละเขาก็ปั้นโครงการนี้กันมาหลายเดือนเลยคุย
เออ
Discord กันข้ามประเทศแล้วแม่งก็นับถอยหลัง
เปิดเครื่องได้
Silver Surfer แม่งมา
ก็มาละทำลายเสาไปเรื่อยๆทำลายเสาจากทั่วทุกประเทศ
แม่งเหลืออยู่เสาเดียวทุกคนแม่งกลัวกันหมดเลยแม่ง
เออ
Silver Surfer มาแม่งจอห์นนี่แม่งบิน
เออ นี่ตัวแบกเลยนี่ตัวแบก
หนีไป แล้วแม่งเหมือนเตรียมแบบเตรียมไฟล์ทุกอย่างไว้แล้วนะแม่งขึ้นจอแม่ง
เออ
Silver Surfer กำลังจะชนที่ไอเสาสุดท้ายที่ Times Square แล้วแต่แม่งเปิดเสียงภาษาบ้าน Silver Surfer แค่คำคำเดียวผมแกะภาษาได้หมดแล้วโอ้โหมึง
เออ เออไม่เก่งมาก
เหี้ย แกะเองไม่ผ่าน read ด้วย
ไอ้โคตรหมกมุ่นเลยอ่ะ
เชี่ยเราย้ายโลกไม่ได้แล้วทำไงแม่งจะมาให้ได้เลย แล้วแม่งจู่ๆแม่งก็เหลือเสาเดียวแล้วแม่งก็มองไปแล้วคิดได้เชี่ย
อ่า
เราไม่ต้องย้ายโลกแล้วว่ะเราแค่ย้ายไอ้เชี่ยนั่นไป
เราก็แค่ย้ายมันให้มันเข้าสามเหลี่ยมนี้ก็พอ
เราจะทำไงให้มันมาอยู่ตรงที่ย้ายได้
เออก็ล่อเอาเด็กมาล่อ
<chuckles>
<laughs> มึงก็เห็นแล้วว่าตัวมันใหญ่มึงจะล่อมันมาไทม์สแควร์แล้วคนในตึกทำยังไงอะ <laughs> ซูมันก็เสนอวิธีมาว่าจริงๆอะฉันมีหนึ่งวิธีนะแต่คุณอาจจะไม่ชอบ <laughs> เรียกชูมา
แม่งไปหว่านเสน่ห์อีกแล้ว
<laughs> ไปเรียกโมแมนมาคุยบอกว่าเอ้ยขอย้ายประชากรลงไปในใต้ดินได้ไหมซูมันก็เลยไล่พวกนั้นออกไปก่อน
ไอ้เหี้ย ไปๆๆเดี๋ยวกูคุยเองไอ้เหี้ยแม่งเสียงหวานขึ้นมาเลยไอ้สัส
เหี้ยก็เลยบอกไงเหี้ยลูกโมแมนไอ้สัตว์ <laughs> มันต่อรองกันอ่ะมันบอกว่าแต่คุณต้องมีข้อแม้
จะเอาอะไรจ๊ะ แล้วข้อแม้นั่นคืออะไร
นั่นแหละมันตัด
อืม
คุณรู้ไหมในหัวผมคิดไม่ดีเลยสักเรื่องตอนนี้
แม่ง เออกูคิดไม่ดีเหมือนกันนี่แลกกับทั้งเมืองเลยนะนี่ให้ลงไปใต้ดินเลยนะ
เออ โมแมนมันไอ้นี้เลยนะเว้ยแบบตอนคนมาใต้เมืองอ่ะมัน happy มาก กาเลตัสมันก็มาละ
เออแล้วเขาก็
ด้วยความที่มันจะเอาเด็กไปแล้วไงกาเลตัสมันก็ชิวๆเอาเด็กซูแม่งอยู่ๆขึ้นมาพลังเป็นแม่ลองคิดดูไอ้เหี้ยนั่นมันคือเทพล้านปีเลยนะเว้ยแบบ Celestial อ่ะอยู่มันมาแพ้พลังมันมาแพ้พลังดึงอ่ะไอ้แพ้พลังดึงผลักโง่อ่ะไอ้สัตว์ไม่ใช่เหรอวะ
ฮึดไงฮึดไง เออ ฮึดไงไอ้เหี้ยแล้วแบบคนเป็นแม่เออฮึดนะ
ไอ้เหี้ย
<chuckles> แม่งดูโง่ขึ้นมาทันทีเลยแบบโดนไถไปอ้อหยุดไม่ได้
เออไอ้เหี้ยดูโง่อ่ะ
อ้อ
คือพลังมันโหดมากเลยซูมันดันกาเล็กตัสไปมันดันไปใช่ไหมแล้วมันก็ให้ไอ้จอนนี่ไปเปิดประตูมิติ
เออ
<laughs> แล้วประตูมิติก็เปิดอ่ะแล้วมันก็ดันกาเล็กตัสเข้าไปในนั้นอ่ะไอ้เหี้ย
ก็คือเอาจริงๆนะมันจะตอนแรกมันจะง่ายกว่านี้มากถ้าไอ้ตอนที่มันกำลังจะก้าวแล้วจะเหยียบเส้นแล้วแล้วมึงก็ดึงมันมาเลย
เออ เออดึงประตูมิติลงมาใช่ไหมแบบไอ้กาเล็กตัสมันก็อาจจะเหวอสักแป๊บเว้ยแล้วมึงก็ให้ซูไปผลักแค่นั้นมันไม่ยากเลย
เออ
แต่ว่าประตูมิตินี่เขาดาวนะกว่าจะปิดก็อีก30วิระหว่าง 30วินั้นกาเล็กตัสมันก็ออกมาได้
เออ
<laughs> คือซูล้มลงไปแล้วซูแบบช่วยไม่ได้แล้วตอนนี้ซูมึงเหนื่อยแล้ว
ฮะ เออ ติงแม่งก็ทำอะไรไม่ได้ไอ้หินโง่
จอนนี่ก็บอกว่าแบบสั่งเสียเลยเปิดนาฬิกามาบอกหลานด้วยว่าลุงจอนนี่รักเขาแล้วก็บินไป
วู
จะไปสละตัวเองไงเข้าประตูมิติไปกาเล็กตัสใช่ไหม
เนี่ย บินมาอย่างแรงอะกำลังจะเท่แล้วแต่ยังก่อน
แต่ยังก่อนซิลเวอร์เซิร์ฟเวอร์มาจากไหนไม่รู้
แม่ง drift ใส่เลยแม่ง
เออ
ปาดเลยป๊ากเลย
แล้วก็กลายเป็นว่าซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์ก็พากาเล็กตัสเข้าไปในนั้น
ก็แค่นั้น
ก็แค่นั้นแหละประตูมิติก็ปิดแค่นั้นแหละ
อืม
แล้วก็ไปดูซูปั๊มหัวใจเหมือนจะตายช่วยไม่ได้แล้วอยู่ๆเว้ยลูกมันก็แบบว่าขอไปอยู่บนตัวแม่หน่อยอะไรแบบ
เออ อืมตายแล้ว เออลูกน่าจะใช้พลังแล้ว
นี้ ลูกน่าจะใช้พลังแล้วแม่งฟื้นแม่ฟื้น happy ending
จบ
หนังก็จบชิลมากโดยรวมดีนะ
โดยรวมของหนังก็ตามที่มึงพูดแหละก็คือแบบว่าหนังมันดีมัน set up โลกมาดีมันแบบว่าทำบรรยากาศมาดีอะไรเงี้ยโดยรวมอะแบบการเดินเรื่องธรรมดาไปหน่อยมันดูแบบมันแบบหนังฮีโร่ทั่วไปอะไอ้เหี้ยมีต้นกลางจบมีปัญหาอะไรเงี้ยคือบอสมันก็ไม่มีประเด็นอะไรมากการแบบสู้บอสแม่งก็ไม่ค่อยมีชั้นเชิงอะไรเท่าไร
บอสสู้บอสมึงใช้พลังฮึดอ่ะไอ้เหี้ย
เอออย่างงั้นน่ะ ก็
ผมว่า
นั่นแหละประมาณนี้แหละ
อ่า
อืม Fantastic Four